พี่เซนลูกค้าโดนเครื่องหินทับมา
ครับ
สิบสี่ Pro Max ซ่อมให้หน่อยดิ
อือหือเน่งหินใหญ่เนาะแค่ชุดหลังชุดเดียวใช่ไหมครับ
กล้องหน้ากล้องหลังด้วยพี่ นัดบ่ายสอง
โอ้เน่ง
พี่เซนเสียเยอะแบบเนี้ยจ่ายแพงไหมอะพี่
หมื่นสองครับ
อืมหมื่นสองดูแพงนะ
ไม่แพงนะเคสเนี้ย เราให้กล้องหน้ากล้องหลังแท้แก่เครื่องเลยนะครับ กระจกฝาหลังแตกกระจกเลนส์กล้องแตกอะถ้าเปลี่ยนอะอย่างน้อยอะสี่อย่างอะหมื่นเจ็ดอัพเลยนะครับ
อืมอันนี้ดูพิเศษอะพี่
ใช่ครับ
ทำไมเราต้องมาแยกกล้องเปลี่ยนนะพี่เปลี่ยนทั้งชุดเลยไม่ได้เหรอ
ถ้าเปลี่ยนทั้งชุดอะสแกนหน้าลูกค้าจะใช้งานไม่ได้ครับ เราต้องเปลี่ยนเฉพาะกล้องหน้าอย่างเดียวครับเน่งในกล้องเดิม ในกล้องใหม่ ไปเน่งเราไปเปลี่ยนกระจกฝาหลังกัน ลอกกระจกฝาหลังใช้เครื่องเลเซอร์เลย งานลอกกระจกเราใช้เครื่องเลเซอร์ในการละลายกาวออก และใช้มือในการลอกกระจกต่อ รวมถึงเรานำอะไหล่ที่สำคัญออกทุกชิ้น รับประกันว่าไม่มีเศษกระจกตกค้างในเครื่องแน่นอน อะไหล่เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว กล้องก็ใช้งานได้ปกติแล้ว กระจกฝาหลังกระจกเลนส์กล้องเราเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กล้องขึ้นแจ้งเตือนชิ้นส่วนที่ไม่รู้จักอยู่ เดี๋ยวเราไป activate ให้มันเป็นกล้องแท้กัน ต่อไปเราจะ calibrate กล้องให้เป็นกล้องแท้นะ หลังจาก calibrate กล้องแล้วขึ้นเป็นกล้องแท้ จบงานสวยๆ ลูกค้าเหมือนได้เครื่องใหม่ ชอบไหม ชอบกดถูกใจกดติดตาม ไป